อ้าว ก็ไม่รีบว่าจะใช้ เสียบชาร์จไว้เออแบงค์ก็มี
ต้องรอเดี๋ยวชาร์จในรถเอาชาร์จในรถได้
นักรบตอนลูกปืนหายเว้ย
ที่ไหนเนี่ย
พอต้นเป็นไงครับหลับดีไหมครับเมื่อคืน
โอ้ประทับใจครับ
ประทับใจนะครับ วันหน้ามาอีกไหมครับ
เอ่อคิดดูก่อน
คิดดูก่อนครับ
เขาบอกว่าชิงมาหลายรอบแล้วครับ
ที่นี่มีสโลแกนว่า มาแล้วไม่อยากกลับ กลับแล้วไม่อยากมาครับ
แน่นอนจริงนะ
อืม
น้ำน้อยมาก็
น้ำไม่เยอะไม่ไม่น้อย
ดูในหม้อด้วยดิถ่ายในหม้อด้วยทำอะไร
ฮะ น้ำน้ำไม่เยอะเมื่อคืนเอาน้ำไปไว้ไหนหมดครับ
ออกหมดแล้ว
หืม
เสกเสกไปแล้ว เสกเสกเรียบร้อย
เมนูข้าวต้ม
เดี๋ยวจะกินข้าวต้มก่อนแล้วเรากลับ
เจ๊ง หมุนหมุน เนี่ยไปพลัดเลย เรายังงงเงี้ยเลยบอยกินมานะครับ เรายังงงเงี้ยเงี้ย
โอ้เมื่อคืนหมูป่าเอาไปทำอะไรบ้าง
เจอขี้ช้างไปเอาไปแล้ว
เจอแต่ขี้ช้าง
เดี๋ยวพาไปเอาขี้ช้าง
อืม
ก็ดูวิ่งไง เฮ้ยมันไม่ทำหรอก ถ้ามันจะทำเรามันสู้
ไฟมันตายอ่ะ
กินเลย
ประตูเช้าครับ
เออนั่นแหละใครไปย้ายเส้น
ตักข้าวต้มมาให้พี่ลอง
ไหนกินข้าว
ช่วยดิ อยู่ในแอ่งเลยด้วยแอ่งเลยแม่งเปียกหมดเลย ซาผ้าใบคุมยังเปียก นอนแอ่งงี้เลยโอ้โหงเปียกหมด
ลืมลืมใส่อะไรปะ เห็ดซาชีกไว้
ไก่สับไก่สับ
มดลงไปได้ไงฮะ มันบินมาตอนไหนวะ
โหโหด
ลำค้างแรงครับทำข้างในยศเลย
บันทึกภาพไปเลย
เดือนหน้ามาก็ ไปตรวจวัดตรวจตรวจโรงเรียน รายงานทุกทุกอาทิตย์ ชวนไอ้คอตชไปมันก็ไม่ไป สั่งนักสั่งหนา ตีกันฉันเฉย จังว่าเด็กเปิดเทอมนี่นะ ทำอะไรเนี่ย ตั้งไว้
เต็มเต็มเลย
ร้อนแตก
อะไร
ดีแล้วลุกไปไหนแล้ว
เอาเออ
ทำเป็นสรรพากรนับชามก๋วยเตี๋ยว
วันนี้มีเห็ดเว้ย ตักกลับรังไม่มีเห็ด
ครับเหงื่อนะ ร้อนเหงื่อ
กินเยอะๆกันตะคริว กันตะคริวกินป่า
เดี๋ยวติดกล้องวงจรปิด ใครตักกิน หรือแก้ว
ไหนไปทำหล่นไว้ไหน
หางวดแบบ
ไม่ยอม อย่า อย่า
อ้าวอ้าว
อย่า อย่า
บอกมึงตั้งนานแล้วบอกมึงตั้งแต่ปลาตัวแรกแล้ว มึงไม่เชื่อกู
บอกว่าอย่า ไม่ได้โอ้โห เฮ้ยอย่า โอ้ยมีกล้องด้วยมีกล้องด้วยดูดิ
ไปทำอะไรมา
มีกล้องด้วย
กินข้าวได้
โอ้ยหมายมันใหญ่เกิน
หมายมันใหญ่ว่ะต้องเอาเล็กๆกว่านี้หน่อยเอาเนี่ยอ่ะ เอาให้ชักเลยนะ บอกมึงก็ตั้งแต่ปลาตัวแรกแล้ว
ไอ้กอง
เอาตั้งตั้งแต่ผมไล่มา
เฮ้ยเจ๊จัง
เล่นหัวปลา หัวปลาที่ก็ตัด เอาไปหน่อย
เต็นท์ยัง มีอยู่ไหมเต็นท์ยังขายอยู่ เต็นท์แบบของ
พอมีครับ แต่ผมไม่เคยแวะไปเป็นปีนะ
เหรอ
จะไปต้นรักแล้วกัน
อยู่ขวามือใช่ไหมตอนนั้นพอขึ้นไป
สามทุ่มกว่าแล้วโอ้ตะเกียงติดอยู่เลย
พอกลับไปไม่มีแล้ว
ตอนเราขึ้นมาไม่มี
ไหว้ศาลทั้งมั้ง
ว่าแล้ว
ตรงนี้เลย
ปอด
กินโป้งกินโป้ง
รอที่ถูกหวยบ่อยๆนะ แต่คำเอ็นวะ
ำครับเอง
ลูกศิษย์หลวงพ่อดำก็ถูกหวยบ่อยดิ
ครับยืนก็ได้
ในวิเกต
ตอนนี้กำลังจะลงไปเก็บผักกูดกันนะครับ มีปอต้นหัวหน้าสิงห์
รถรถข้างหน้ามีของกินเปล่าครับ
อืม
ยังไม่ได้กินข้าว
มีมีมี
ปั๊มมีเสบียงป่ะรถคันนั้นน่ะ
ผสมป่ะ
ผมป้าไปคุมหน่วยเลือกตั้งที่ไรป้านั้นสาม
ปอบอกไม่ต้องการผสม อยากได้เพียว
ไม่ใช่ไงชาวบ้านกินด้วยเรื่องของเรื่อง
นี่นี่ไม่ต้องผสมใช่ไหม
เขาน่าอยู่เนาะหมู่บ้านเขาน่าอยู่น่าอยู่ ไปนอน
อ๋อผสมไม่ผสม
ไรป้า
แต่โรงเรียนมันอยู่สูงเราเอาฮอลงที่โรงเรียน
นั่นแหละ
รถเต็กๆรับ
ไปงวดไปงวดที่แล้วตะมึกจุดกองไฟ
ๆก็ถ่ายไปทั่วเลย
สัมภาษณ์แล้ว
ว่าไง
ทริปนี้รู้รู้รู้สึกเป็นไงบ้างครับ
ก็ก็สนุกดีครับ
อื
ทริปนี้โดนอสอนล่อเข้ามาใช่ไหม เดี๋ยวโดนสั่งหารแล้ว
เจ้าหน้าที่มีแต่เจ้าหน้าที่ปกครองนะอย่าลืมนะเนี่ยนะ
เพิ่มสีสันให้กับชีวิต ถือว่ามาสร้าง กำไรชีวิตสักหน่อยในโอกาสที่ได้มาปฏิบัติหน้าที่ที่อำเภอไทรโยค ในช่วงเวลาหนึ่ง
ที่มาครั้งนี้เพราะว่า
ป่าน้อยไปหน่อยเลยครับ
ผมผมได้รับแจ้งว่ามีแมคโครเข้ามาในพื้นที่นะครับมีแมคโครมีแมคโครเข้ามาผมเลยมาสำรวจกับปอต้นครับนี่ปอต้นยืนยันได้
พยานเทียบพยานพยาน
เดี๋ยวผมต้องไปชี้แจงว่าแมคโครเนี่ยเข้ามาขุดได้ไงรับอนุญาตจากท่านปลัดอำเภอหรือยัง
ศาลกับอุทยานเขายัง
อุทยานส่งผมมาเป็นตัวแทน
เข้าไปหาอุทยาน
ตอนต้นดูดิเนี่ยเนี่ยเนี่ยที่เปิดโค้ง
แม่
ปันกบ
เดี๋ยวนะ
ปันกบเลือดเลือด
กดกดออกกดออก
ไหน
ปันกบ
อ๋อฟันกบ
กดน่ะ
พี่กบอร่อย
ที่เอาไปแกงส้มอ่ะ
บอลเต่า
ลายลายป่ะ
เพราะ
บอลเต่าไม่ใช่นะ
ดูยังไง
ผักหนามผักหนามไม่ใช่บุกนะผักหนามอย่างนึง
ที่เก็บแล้ว
ผักหนามเจแล้วจะเป็นบอลเต่าจะเป็นใบคล้ายๆคล้ายๆ
อ๋อไปพัดเพชรนะ
เหมือนบุกอยู่
แกงส้ม
คล้ายๆเป็น คล้ายอะไรนี่ต้นประมาณนี้
เลือกกันแล้วไม่ใช่
เป็นผักเต่า
ผักกี่รอบ
ตับเต่าตับเต่า
ที่ติดพื้นน่ะครับ
ผัก
สักฟุตดึงมั้งสักฟุต
เต่ามัน
บอลเขาเรียกแต่บ้านเรียกบอลเต่าบอลเต่า
ใช่ป่ะใช่ใบปอกป่ะ
เออใบปอก
ใบอีปอก
ไม่ใช่ใบปอกมันจะติดพื้น
เออติดพื้นมันลอยใบปอก
กูมาแล้ว
เออแต่ก็ไม่เห็นเหมือนกันนะ
มาไว
มันต้องมีฝ่ายได้แต่แต่แต่นี้ไม่ค่อยเห็นเห็นแต่เบตงอย่างเดียว